เริ่มต้นวิดีโอเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืน 30 นาที ฮุกแบบเร้าใจพร้อมเสียงบีทเร็วๆ ประเทศไทยกำลังจะได้เฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่ทรงพลังที่สุดในโลก AH-64E Apache Guardian รุ่นปรับแต่งพิเศษจากอินเดีย มันคือสุดยอดแห่งความล้ำขององค์การโจมตีทางอากาศ ทั้งเรดาร์โดมบนใบพัดระบบควบคุมอาวุธขั้นสูงและมิสไซล์ Hellfire ที่สามารถทำลายเป้าหมายได้ในเสี้ยววินาที ราคาเกือบ 4,200 ล้านบาทต่อลำ ทำไมประเทศไทยถึงสนใจรุ่นที่อินเดียใช้ แล้วความสามารถจริงๆ ของมันเทียบกับรุ่นอเมริกันได้หรือไม่ ติดตาม Auto Carcrafted ได้เลยตอนนี้เราจะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของ Apache AH-64E รุ่นอินเดียที่เตรียมเข้าไทยในปี 2026 นี้ เข้าสู่intro ของช่องเที่ยงคืน 30 นาทีถึงเที่ยงคืน 45 นาที สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Carcrafted ช่องที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของยานยนต์และเครื่องจักรสงครามสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชอบเฮลิคอปเตอร์รถถังเครื่องบินรบ หรือเทคโนโลยีทางทหารอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ เริ่มบทวิเคราะห์ AH-64E India Variant -0 ต่อ 45 นาทีเป็นต้นไป AH-64E Apache Guardian รุ่นอินเดียเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ทันสมัยที่สุดที่มีการดัดแปลงมาจากรุ่นดั้งเดิมของสหรัฐอเมริกา โดยมีการสั่งซื้อจากบริษัทโบอิงโดยตรงพร้อมทั้งติดตั้งอุปกรณ์เฉพาะจากอิสราเอลและฝรั่งเศสตามความต้องการของกองทัพอากาศอินเดีย สำหรับประเทศไทยการเลือกพิจารณารุ่น AH-64E India Variant มีเหตุผลที่ชัดเจนเพราะเป็นรุ่นที่ผ่านการใช้งานจริงแล้วในเขตภูเขาสูง เขตทะเลทรายและชายแดนที่มีสภาพอากาศสุดโหดทำให้เหมาะกับสภาพภูมิประเทศของภาคเหนือและชายแดนไทย ด้านเทคโนโลยี AH-64E India Variant ใช้เรดาร์ Longbow แบบโดมติดตั้งเหนือใบพัดช่วยให้ตรวจจับเป้าหมายในระยะกว่า 8 กิโลเมตรทั้งบนอากาศและพื้นดินได้พร้อมกันถึง 128 เป้าหมาย ระบบควบคุมการยิงแบบ MUMT Man Unmanned Teaming ซึ่งสามารถสื่อสารกับโดรนลาดตระเวนได้โดยตรง นักบินสามารถรับภาพสดๆจากโดรนและส่งคำสั่งยิงอาวุธผ่านลิงก์เดียวกันได้เลย นอกจากนี้อินเดียยังติดตั้งระบบ DIRCM Directional Infrared Countermeasure ป้องกันขีปนาวุธอินฟราเรดเช่น MANPADS หรือ SA-24 ที่กลุ่มก่อการร้ายอาจใช้งานในป่าเขาของอาเซียน อาวุธหลักของ Apache คือจรวดนำวิถี Hellfire AGM-11CR ที่สามารถเจาะเกราะรถถังได้ลึกกว่า 1,000 มิลลิเมตร พร้อมกระสุนไฮดรา 70 และปืนใหญ่อัตโนมัติ M230 Chain Gun ขนาด 30 มิลลิเมตร หมุนตามการมองของนักบินได้ เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ยังใช้เครื่องยนต์ General Electric T700 GE701D ที่ให้แรงม้ารวมถึง 3,800 แรงม้าทำให้มีความเร็วสูงสุดถึง 293 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้ไกลกว่า 480 กิโลเมตร แล้วทำไมไทยถึงเลือกอินเดียเป็นต้นแบบ เพราะอินเดียผลิตชิ้นส่วนในประเทศผ่าน Hindustan Aeronautics Limited HAL ทำให้ราคาต่อหน่วยถูกกว่ารุ่นอเมริกันราว 10-15%แต่ยังคงใช้เทคโนโลยีเดียวกัน ราคาโดยประมาณของ AH64E India Variant ต่อ 1 ลำรวมอุปกรณ์และการฝึกนักบินจะอยู่ที่ประมาณ 4,200 ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาที่น่าลงทุนมากเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพ มีรายงานว่าไทยอาจพิจารณาซื้อ 6-8 ลำในเฟสแรก และอีก 4 ลำในเฟสที่ 2 เพื่อเสริมกำลังโจมตีในภาคเหนือและภาคตะวันตก โดยเฉพาะเขตชายแดนและพื้นที่ลาดตระเวน โครงสร้างของ AH64E ยังมีความแข็งแรงมากทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาทนแรงกระแทกจากกระสุนขนาด 23 มิลลิเมตร ได้อย่างดีและสามารถบินได้แม้ใบพัดถูกยิงเสียหาย อีกจุดเด่นคือคอกพิทที่เป็นแบบ Dual Control นักบินและพลยิงสามารถสลับการควบคุมได้ตลอดเวลา พร้อมระบบ Night Vision และ Thermal Imaging สำหรับการบินกลางคืนและในสภาพอากาศเลวร้าย สำหรับกำลังพลไทยการฝึกบิน AH64E จะใช้หลักสูตรจาก Boeing และการจำลองการรบแบบ 3D Simulator รวมถึงฝึกใช้งานร่วมกับโดรนและระบบควบคุมภาคพื้น และไม่ใช่แค่โจมตีแต่ยังสามารถใช้เป็นแพลตฟอร์มลาดตระเวนลึก Deep Reconnaissance ได้อีกด้วยช่วยเสริมศักยภาพด้านข่าวกรองให้กับกองทัพไทย ในปี 2026 นี้เราอาจได้เห็น Apache India Variant พร้อมตราธงชาติไทยปรากฏตัวในการฝึก Cobra Gold หรือภารกิจฝึกผสมกับประเทศพันธมิตร และถ้าทุกอย่างดำเนินตามแผนไทยจะกลายเป็นประเทศที่ 2 ในอาเซียนต่อจากสิงคโปร์ที่มี AH64E ประจำการแบบเต็มรูปแบบ บทสรุปคือ Apache AH64E India Variant คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีอเมริกัน ความคุ้มค่าของอินเดียและการใช้งานจริงในสนามรบ
มันอาจกลายเป็นกำลังหลักทางอากาศที่ทรงพลังที่สุดของกองทัพไทยในยุคใหม่ หากคุณชอบวิดีโอแนวนี้ อย่าลืมกดติดตาม Auto Carcrafted และคอมเมนต์ว่า คุณอยากให้เราทำเรื่องอะไรต่อไป เกี่ยวกับเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ในอาเซียน ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ